สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากิน ช็อกโกแลต อุ้ยกินก่อน เราก็จะมากินช็อกโกแลตที่ ซื้อมาจาก ตลาดข้าง โอ้ อะไรวะ ร้านค้าข้างบ้านนะครับ ร้านค้าข้างบ้าน เราก็จะมากินช็อกโกแลต เฮ้ย ได้ยินไหมเราก็จะมากินช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้เหงื่อก็แตกนะครับ มันหิวมากเลย โอ้โห เหงื่อมัน โอ้ พูดผิดแล้ว พูดผิด ตืดๆก่อน ตืด พี่ก็จะมากินช็อกโกแลตนะครับ ครับ เรามาเริ่มกินเลยนะครับ กับน้ำส้ม สายชูของเรา โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำส้มที่คั้นมากับมือนะครับ เราก็จะมากินเลยนะครับ โอ้ อร่อยมาก มันก็เหมือนช็อกโกแลตธรรมดาแหละ เหงื่อแตก เสียวฟันมากช็อกโกแลตที่อะไรผม แม่งอร่อยเกินแม่งดูน้ำตาไหลเลย ใครได้มาช่วยกันนะ เอาน้ำส้มมาตัดช็อกโกแลตเราวะเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ยแมลงวัน เฮ้ยกินหมดนี่อ้วนพอดีอ่ะโอ้โหช็อกโกแลตเยอะสุด อื้อหือเหงื่อตกหนองน้ำอ่ะ ตอนนี้เราก็ กินไม่ไหวแล้วนะครับ ผมก็ขอยอมแพ้นะครับ กินไม่ไหวจริงๆครับ มันเสียวฟันมากเลยครับช็อกโกแลต ใครกินได้หมดนะช็อกโกแลตนะโหสุดยอดมากเลยนะครับ โคตรเสียวฟันนะ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้พี่นะครับ เคยพูดอะไรเมื่อกี้ กด Subscribe กดไลค์พี่ด้วยนะ เข้าใจไหมน้องๆหนู กินไม่ได้แล้ว บ๊ายบาย สู้ เจอกันคลิปหน้า